ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะวันหยุดอีกเสาร์อาทิตย์นี้นะครับใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนวันนี้จะบอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวมาแนะนำเขาบอกว่าไปที่นี่ที่เดียวเนี่ยเหมือนได้เที่ยวทั้ง
ใช่ ค่ะ อืม
14 จังหวัดภาคใต้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเปิดงานไป
โอ้น่าสนใจมาก ค่ะ
เมื่อคืนนี้นี่นะครับนางสาวจิราพรสินธุไพรครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มาเปิดงานเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้
อืมค่ะ
2568 หรือว่า Pakk Taii Design Week 2025 นะครับปีนี้เขาจัดขึ้นภายใต้แนวคิด South Paradise มาใต้บ่ายใจให้ถึงหวันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเป็นการเนรมิตย่านเมืองเก่าสงขลาและก็หาดใหญ่เนี่ยให้กลายเป็น Healing Destination จุดหมายแห่งการพักใจและก็ฟื้นฟูหลังผ่าน และก็เป็นการสร้างพลังนะครับผ่านความคิดสร้างสรรค์คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับภูมิภาคกว่า 300 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ที่ย่านเมืองเก่าสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2568 Pakk Taii Design Week 2025 นะครับบรรยากาศการเปิดเหมือนเมื่อกี้เลยยิ่งใหญ่มากโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาดร.ชาคริตพิชยางกูลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนนางมุจรินทร์ทองนวลผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่
ค่ะ
6 นางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาพร้อมด้วยส่วนราชการภาคเอกชนและก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ครับร่วมในพิธีเปิดกันอย่างคึกคักและก็พร้อมเพรียงทีเดียวครับ
สำหรับเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2568 Pakk Taii Design Week 2025 นะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน หรือ CEA ต่อเนื่องจาก 2 ปีแรกนะคะ ที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ปีนี้ยังคงเป็นเวทีสำคัญในการเชื่อมโยงศิลปะอาหารแฟชั่นดนตรี และสถาปัตยกรรม ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมของ 14 จังหวัดภาคใต้ สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด South Paradise มาใต้บ่ายใจให้ถึงหวัน โดยงานครั้งนี้นะคะได้มีการเนรมิตพื้นที่ให้เป็น Healing Destination จุดหมายแห่งการพักใจเติมแรงบันดาลใจ และฟื้นฟูหัวใจผ่านความคิดสร้างสรรค์ เทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2568 เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะในการนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเยี่ยมชม South Market Creative Market นะคะ ตลาดสร้างสรรค์ที่มีการรวบรวมผู้ประกอบการจากทั่วภาคใต้ ทั้งอาหารพื้นถิ่น แฟชั่น งานคราฟต์ และสินค้าไลฟ์สไตล์ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สะท้อนศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ของคนใต้ ขณะที่เวที South Special Elaboration โอกาสในการเปิดโอกาสนะคะให้นักออกแบบได้มาทำงานร่วมกับมืออาชีพทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
เริ่มต้นกันที่นิทรรศการ South De-Stress นะครับเป็นการไขกุญแจเศรษฐกิจแห่งความสบายใจ ที่ Distressed Economy Pavilion นะครับบริเวณลานจอดรถ ย่านเมืองเก่าสงขลา ซึ่งเป็นการนำเสนอทางเลือกการปลดล็อกความเครียด พร้อมกับสำรวจศักยภาพ 14 จังหวัดภาคใต้เลย ผ่าน 4 รูปแบบประสบการณ์ครับ ทั้งการค้นพบความสงบ ผ่อนคลายกับอาหารและก็แฟชั่น ปลดปล่อยพลังด้วยกิจกรรมผจญภัย การเรียนรู้กลไกธรรมชาติ จากนั้นเนี่ยรัฐมนตรีได้เดินเยี่ยมชมวากัปครับ พื้นที่เพื่อการอยู่ร่วมสมัย โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ พื้นที่ทดลองตีความแนวคิดวากัปในบริบทใหม่ ถ่ายทอดปรัชญามาลายูผ่านสถาปัตยกรรมร่วมสมัย และก็เป็นการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย เปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมมีส่วนร่วม และก็สร้างสายสัมพันธ์ในชุมชนด้วยนะครับต่อมาเนี่ยมีการเยี่ยมชมนิทรรศการ Dialogue Ask Yourself AEY Space จังหวัดนราธิวาส งานนี้เนี่ยพาผู้ชมนะครับเข้าไปชมสำรวจตัวตนผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่นและก็ธรรมชาติรอบๆตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารแม่น้ำภูเขาทะเลและก็ท้องฟ้า ซึ่งเป็นการสะท้อนภาพและก็เรื่องราวของชุมชน พร้อมกับการขับเคลื่อนแนวคิดการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน
ปิดท้ายนะคะด้วยนิทรรศการ Time Life หรือพ้องเสียงใต้นะคะ Time Life เป็นบ้านเขียนเจริญของจังหวัดพัทลุงนะคะที่แสดงเอกลักษณ์ของข้าวไทยผ่านวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเชื่อและพันธุ์ข้าวพื้นถิ่นพร้อมแสดงให้เห็นว่าข้าวสามารถกลายเป็นวัตถุดิบนวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตและโลกนอกจากนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งแห่งนะคะอยู่ที่หาดใหญ่กับเทศกาลมหาเสน่ห์ที่จะมีการพลิกฟื้นย่านเสน่หานุสรณ์ผ่านนิทรรศการการแสดง Projection Mapping นะคะเวิร์กช็อปและการ ในส่วนของตลาดสร้างสรรค์ด้วยค่ะนางสาวจิรพรสินธุไพรนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์และซอฟต์พาวเวอร์ควบคู่กับโมเดล BCG เพื่อเป็นการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและคุณภาพชีวิตประชาชนในทุกภูมิภาคงานปักษ์ใต้ Design Week จึงไม่ใช่แค่เทศกาลด้านศิลปะแต่คือการสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่เติบโตจากความคิดสร้างสรรค์เชื่อมโยงทุนทางวัฒนธรรมกับวิถีชีวิตของคนใต้ทั้ง 14 จังหวัดอย่างแท้จริงเพื่อสร้างรายได้กระจายโอกาสและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนงานนี้เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ชุมชนและผู้ประกอบการท้องถิ่นได้มาแสดงศักยภาพร่วมกับนักออกแบบและเครือข่ายนานาชาติเพื่อสร้างคุณค่าใหม่ที่มากกว่าการท่องเที่ยวเชื่อว่าภาคใต้จะกลายเป็นภูมิภาคต้นแบบของประเทศที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มอบทั้งความสุขและรายได้ไปพร้อมกัน
ทางภาคใต้เองอะค่ะปีนี้เราใช้ธีมที่บอกว่าเป็น South Paradise นะคะก็คือ ทำให้คนที่มาเที่ยวภาคใต้ไปเยือนภาคใต้เนี่ยได้รู้สึกถึงว่าภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ของเหมือนเป็นสวรรค์ของคนที่จะมาเยือนมาท่องเที่ยวนะคะโดยที่นำเสนอโมเดลในเรื่องของ Distress Economy นะคะก็คือเป็น โมเดลที่นำเสนอในเรื่องของการทำให้การมาท่องเที่ยวนี่มันรู้สึกสบายใจเป็นเศรษฐกิจแห่งความสบายใจที่ใช้ ต้นทุนใช้สินทรัพย์นะคะใช้ธรรมชาติของทางภาคใต้ในโอบรับสภาพจิตใจของผู้มาเยือนเนี่ยให้รู้สึกมีความสุขให้สุขผ่อนคลายจากสภาพสังคมที่อาจจะตึงเครียดนะคะภาวะ ความ ฉุดรั้งของทางเศรษฐกิจต่างๆให้เรารู้สึกได้มีความสุขเวลามาเที่ยวก็ถือว่าเป็นการใช้ศักยภาพของภาคใต้ที่มีอยู่นะคะในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคใต้นะคะก็เรียนว่าการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเราเองก็คาดหวังนะคะว่าเราจะสามารถที่จะรวมตัวนักสร้างสรรค์นะคะทางภาคใต้ ได้มีการสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะทำให้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความสร้างสรรค์สามารถที่จะทำให้ผู้ประกอบการนักลงทุนเนี่ยเห็นถึงศักยภาพที่จะมาลงทุนในทางภาคใต้นะคะแล้วก็รวมถึงว่าอยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเพื่อทำให้เศรษฐกิจภาคใต้สามารถที่จะถูกกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมงาน Pakk Taii Design Week นะคะจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึงวันที่ 7 กันยายนนะคะมี หลายบูธนะคะที่ได้รับความร่วมมือจากนักออกแบบนักสร้างสรรค์จากทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้นะคะมีผลิตภัณฑ์มีบริการหลายอย่างนะคะที่น่าสนใจก็เชิญชวนมาร่วมงานให้กำลังใจทางผู้นักสร้างสรรค์ออกแบบทุกท่านนะคะแล้วก็ในปีนี้ใช่ไหมคะเราจะมีการเปิดศูนย์ที่ CDC ที่จังหวัดสงขลานะคะก็เดี๋ยวจะมีการจัดงานก็เชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมงานแล้วก็ในท้ายสุดก็มาใช้บริการของทาง TCDC ได้นะคะก็แล้วก็ยังภาคใต้ก็จะมีศูนย์ TCDC อีก 2 แห่งเพิ่มเติมนะที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2569 ก็คือที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็จังหวัดภูเก็ตเช่นเดียวกันนะคะ
ด้านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนเปิดเผยนะครับว่าปักษ์ใต้ Design Week 2025 เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ภาคใต้เนี่ยเติบโตแบบครบวงจรครับเรามุ่งเน้นการเชื่อมโยงนักสร้างสรรค์ในทุกๆ สาขาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ชุมชนท้องถิ่นและก็ภาคธุรกิจเนี่ยเข้าด้วยกัน เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าและก็ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารศิลปะ แฟชั่นดนตรี หรือว่าสถาปัตยกรรม ทั้งหมดนี้สะท้อนศักยภาพของ 14 จังหวัดภาคใต้ และก็ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมของภูมิภาคนะครับสู่โอกาสทางเศรษฐกิจจริงๆสำหรับผู้มาเยือนเทศกาลนี้เนี่ยไม่เพียงแค่สนุกสนาน แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ฟื้นฟูหัวใจ และก็เติมเต็มความคิดสร้างสรรค์ในชีวิตประจำวันครับ
ปีนี้เป็นปีที่3นะครับของ Pakk Taii Design Week นะครับก็ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ก็คือจะเน้นส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ปีนี้นะครับ เราค่อนข้างให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นพิเศษนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่ได้ลืมการทำงานกับนักสร้างสรรค์ในอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับก็คือเราเชิญนักสร้างสรรค์ทั้งหมดเนี่ยครับ 14 จังหวัดนะครับซึ่งมาจากหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับมาตีโจทย์นะครับจากที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปแล้วคือโจทย์ปีนี้ก็คือSouth Paradise นะครับแล้วก็โดยการพูดถึงสวรรค์ที่เมืองใต้เนี่ยนะครับมาทำกิจกรรมกันมาทำงานแสดงศิลปะนะครับที่สื่อถึงความหมายของการผ่อนคลายก็คือ de-stress economy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะชมในปักษ์ใต้ Design Week ปีนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด City Pavilion นะครับของ 14 จังหวัดนะครับรับโจทย์ไปแล้วก็มาบอกว่าของดีในจังหวัดนั้นๆเนี่ยครับ มีอะไรบ้างที่จะช่วยคุณมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายได้นะครับผ่านการคิดการออกแบบ ของนักสร้างสรรค์ในจังหวัดนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครับปีนี้มันเป็นปีที่มีความร่วมมือจาก 14 จังหวัดอย่างแท้จริงในงานเดียวนะครับนักท่องเที่ยวที่มาก็จะได้นอกเหนือจากจะได้เสพความเป็นเมืองเก่าของสงขลานะครับที่มีเสน่ห์เหลือเกินแล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้เสพคอนเทนต์จากอีก 13 เมืองในภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยมาแล้วได้สงขลาด้วยได้เมืองอื่นด้วยอยากไปเที่ยวเมืองอื่นมันคือการกระจายรายได้ที่ชัดเจนมากๆนะครับส่วนภารกิจของ CA นะครับก็แน่นอนเราต้องขยายนะครับขยาย node ในแง่ของการสร้าง TCDC นะครับก็คือ Thailand Creative and Design Center นะครับชื่อภาษาไทยก็คือศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบนะครับเป็นศูนย์ที่เราพยายามที่จะส่งเสริมนะครับให้แต่ละจังหวัดเนี่ยครับนำความคิดสร้างสรรค์นะครับไปใช้ในการต่อยอดพัฒนาสินค้าและบริการที่มีมูลค่าสูงในจังหวัดนั้นๆที่มีทุนที่แตกต่างกันเพราะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการเปิดศูนย์ในแต่ละจังหวัดมากขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับด้วยนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ให้ความสำคัญเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะครับนำไปต่อยอดสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับก็มีนโยบายที่จะเปิดเพิ่มอีกนะครับในปีนี้ทั่วประเทศนะครับ
นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าจังหวัดสงขลานั้นถือเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงวัฒนธรรมการค้าและการท่องเที่ยวของภาคใต้โดยการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและภาคใต้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและโดดเด่นภาคใต้มีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 15-20% และรายได้จากการท่องเที่ยวสูงกว่า 200,000 ล้านบาทซึ่งสะท้อนให้เห็นศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวการจัดเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ในย่านเมืองเก่าสงขลาและหาดใหญ่ครั้งนี้จึงนับว่าเป็นการเปิดเมืองให้ผู้คนได้มาสัมผัสตัวตนที่มีชีวิตพร้อมปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่และขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของภูมิภาคสอดคล้องกับเป้าหมายการเป็นเมืองสร้างสรรค์ก่อเกิดมูลค่าเพิ่มสร้างงานสร้างรายได้และยกระดับจังหวัดและภูมิภาคสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืนผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้สงขลาและภาคใต้ก้าวสู่เวทีโลกได้ค่ะ
Design Week เนี่ยผมเชื่อนะครับอยู่ในช่วงที่ ดินฟ้าอากาศดีนะครับ ก็อยากให้คนทุกคนนะฮะที่เดินทางมาก็มาเที่ยวในงานนี้นะครับ ก็มีระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็อยากให้ท่านทุกท่านมาเที่ยวในปักษ์ใต้ Design Week ที่สำคัญคือมาแล้วจะได้ถึง 14 จังหวัดนะฮะโดยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าท่านมาที่นี่เนี่ยนอกจากจะมาเห็นทั้ง 14 จังหวัดแล้ว แต่ของจริงในภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะเข้าธีมเลยก็คือในเรื่อง Detached Economy ก็คือที่นี่เนี่ยมาแล้วจะมี 4 มิติแน่ๆ ก็คือ มาแล้วเนี่ยสบายใจแน่ๆ ก็คือ 1 ในเรื่องของที่นี่อากาศดีนะออกซิเจนเหลือๆที่นี่ฮะอันที่ 2 ที่นี่อาหารดีครับมาที่นี่เลยครับอาหารดีแน่นอน แล้วก็เป็นอาหารที่มีหลายมิติมีความหลากหลายละมุนแล้วก็มีการรังสรรค์นะครับ นอกจากนั้นเรายังมี ในเรื่องของอารมณ์นะที่นี่มาแล้วจะสนุกเพราะว่าอารมณ์จะดี เพราะว่าเรามาเจอสิ่งดีๆ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในมิติที่ 4 ก็คืออาภรณ์ดี ที่นี่มีอาภรณ์ดีฮะอย่างท่านรัฐมนตรีวันนี้ก็ยังใส่เสื้อผ้าของมีดีนาทับนะฮะเรามีผ้าดีๆ ซึ่งเป็นผ้าไทย แต่มันมีมิติของผ้าทางมาลายู ผ้าของทางอิสลาม และก็ผ้าของชนชาวจีน ซึ่งคนจีนโพ้นทะเลที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนที่ใหญ่อันดับ2รองจากเยาวราชนะฮะของประเทศไทยนะฮะก็มาเลยนะครับที่นี่เราก็จะมี 4 มิติอย่างที่ว่าก็คือมีอากาศดี อาหารดี อาภรณ์ดี อารมณ์ดีครับ ขอบคุณมากครับ